ฟังเขาก่อนสิ ไม่อย่างเดียว
ครับ
คืองี้นะปัง อันเนื่องมาจากว่าพี่เนี่ยเห็นถึงความฉลาดหลักแหละเดี๋ยวเหอะ
ไม่ไม่
จะได้พูดไหมวันเนี้ย
ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเด็ดขาดไม่ไม่ไม่
นี่นี่คัดค้านขนาดนั้นเลยเหรอ
หนู หนูไม่ยอมไม่
น้ำหอม
ไม่เอาผมว่าตรงน้ำหอมมันจะแอบชอบ
ไม่ไม่ไม่
ทำไมปากเหม็น
เองดูดูหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมหนูงอน
มันขัดเกลาได้น้ำหอมจริง
บอกให้เขาพูดแต่เออ
ๆโอเคนั่นแหละเงียบไปซะน้ำหอม
พอฮี
เฮ้ยปังอยา
ปัง
อย่าอย่าปัง
เอาขอโท
อย่านะโอ้โหถีบศพซะด้วย
คืองี้ปังพี่นะเห็นถึงความฉลาดหลักแหลมของเจ้า ไอ้น้ำหอมไม่อย่าพูดดิ
อะไรอ่ะ
ทำไมวันนี้ถึงโดนขัดเยอะจังวะ
ปล่อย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  ต้องกดเคส
โหยรวยมากเลย ป้าจะพูดอะไรอ่ะ
คือ
ไม่
โอ้ยไม่เรียกป้าได้ไหม
ขอตังค์ก่อน
กระเป๋าอะไร
ค่าน้ำมันสองหมื่นครับเจ็ดเก้าหก
ปั๊มไหนวะเนี่ย
เขียนทำไมเครื่องบิน
เอาไปเท่านี้ก่อนเราฟังให้จบก่อน
โอ้ยห้าพันเองอ่ะไม่พอ
ก็เดี๋ยวให้อีกหมื่นห้าไงฟังให้จบก่อนปัง
เอาว่ามา
พี่เห็นถึงความฉลาดแฉลม
ไม่
ฉลาดหลักแหลม
ฉลาดเลย
หลุดเลย
พี่เห็นถึงความฉลาดหลักแหลมของเจ้า
ธรรมดา
และความเขาเรียกว่าอะไรอะแบบว่าเอาเป็นเอาตาย นี่จะไม่อีกนานไหม ไม่หนึ่งทีพี่ตีหนึ่งรอบนะหึ
ป้าเป็นใครอ่ะ พี่ผมยังไม่ตีผมเลยอ่ะ สตีฟกระทืบเลย
อ่านเลยปัง
ดีๆทั้งนั้น
มีเรื่องกับใครก็ได้แต่มีเรื่องกับสีดำเหลือง
ไปปัง
ป้าจะ
หมายถึงยาจกหมายถึงยาจกใช่ไหมคะ
สภาเลยเหรอครับ
อะไรอ่ะ
ปังมายืนตรงนี้ก่อน
ฟังเขาก่อนเอาฟัง
ปังเราคุยกับเขาที่ก่อนก็ได้ปัง
เออคุยกันดีๆเอา
อาจจะไม่มีพิษมีภัยก็ได้
ว่ามา
นี่นี่พี่บอกให้ปังเขากำลังหาหนทางให้เราได้ตังค์เยอะๆอยู่นะ
ไม่เอาท
ไม่พี่จะบอกว่าพี่เห็นถึงความฉลาดหลักแหลมของเจ้า
ฟังก่อนสิ
ำอะครับ
พี่พูดคำนี้มาห้ารอบแล้วเนี่ยยังไม่จบเลย
ผมว่าจะหยุดพูดเลยครับ พูดต่อไปเลยไม่งั้นไม่ได้จบนี่
พี่เห็นถึงความฉลาดหลักแหลมของเจ้า
อ่ะอ่ะไหนลองว่ามา
มันมีความคล้ายคลึงกับหัวของพี่ พี่ใช้คำนี้ และพี่คิดว่าเขาก็น่าจะประทับใจ ถ้าเขาได้เจอเองสักวัน ข้า
เขาได้เจอนะ
พูดถึงเรื่อง
ข้าจะทำสัญญา ข้าจะทำสัญญาเอาเองมาเป็นลูกบุญธรรมเองจะยอมรับหรือไม่
ไม่เอามันปากเหม็นอ่ะ
ใคร
ไม่ไม่คนพูดไม่ได้ปากเหม็น
เอา
เอายังไม่เอา
ไอ้น้ำหอมมันไม่ยอมคัดค้านท่าเดียวน้ำหอม
ไม่
น้ำหอมแกไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียของฉันกับนาศิลา
ได้ก็เลยบิงซูบอกว่าเราเป็นฝาแฝดกันเราจะไม่แยกจากกันซึ่งบิงซูจะรับใครเข้ามาบิงซูก็ต้องผ่านน้ำหอมก่อนที่น้ำหอมจะมีแฟนบิงซูยังต้องให้ผ่านบิงซูเลย
ไม่กินเหม็นนะไม่คุยแล้วนะไปแล้ว
พูดแต่ครับไม่งั้นมันจะโดนมันล้ออยู่
โอ้ยปวดหัวสองคนนี้อย่าได้โปรดอย่าอยู่ด้วยกันได้ไหม เปลี่ยนใจทันไหม
ห้ามรับห้ามรับ
จะเอาอะไรกับเด็กอะ
ไม่แต่ฉันทับใจจริงๆน้ำหอมไอช็อตเถียงเมื่อกี้ที่โรงพักอะโอ้โหแล้วสุดท้ายมันจบลงที่ศูนย์พวกเราไม่ได้อะไรกันเลย
ไม่ไม่ ปังจะเอาเรื่องต่อเดี๋ยวกำลังจะไปสอนอ
เรื่องอะไรปัง
ก็ไม่ยอมจ่ายเงินอ่ะพี่เบคอนก็โกงไปสองแสนอ่ะ
ไอเรื่องเบคอนเดี๋ยวเราไปเคลียร์ให้
ไปเคลียร์อะไรอ่ะแต่ยังไม่ได้หลายอ่ะ
ฮะเมื่อกี้ขอขอพูดอีกรอบ
ไปเคลียร์อะไรอ่ะตังยังไม่ได้เลย
ไม่ฉันถามปังน้ำหอม
ไม่ก็ตะ
ไม่ต้องพูดจะพูดตามเขาทำไมเลยน้ำหอม
เนียงตามด้วย
อันนี้สภาโจ๊กมาเนี่ย
แม่งเอ้ย มีจะปวด
ป้าจะเอาอะไรกับเด็กอะ
ป้าไม่เอาอะไรเลยป้าแค่แบบเห็นว่าเองจะไปขัดเกลาเองได้เฉยๆ ให้เองเป็นใหญ่ในภายภาคหน้าสนใจไหมล่ะ
สตีฟสนใจอ่ะ
แล้วแต่ปังเลยปังตัดสินใจเองเลย
แล้วเป็นใหญ่แล้วได้อะไรอ่ะ
ได้ตังไง
ได้ตัง
เอา
ทำไมมันตกลงง่ายจังอะ
เด็กคนนี้เกิดมาพร้อมกองเงินกองทองครับ
ใช่
คุยกันด้วยตังครับเด็กคนนี้
ปังพ่อเองเป็นถึงประธานสภาเลยนะเว้ย
ไม่มีพ่อ
อ้าว
หมายถึงพ่อบุญธรรม
ตัดออกจากกองมรดกเลยแล้วกันข้าไม่รับแล้ว
มรดกอะไรอะสตีฟ
มรดกคือตัง
เอา
ตังของสภาทั้งหมด
เอามีตังเป็นล้านปัง
เอา
น้ารวยสุดอะ
เดี๋ยวปังแอบแอบฆ่านะทิ้งแล้วทุกอย่างจะตกเป็นของปัง
แต่ปังมีไม้อะ
ไอ้นี่แหละไม้ตี
ทีเดียว
ตอนตอนนอนอ่ะ
ตอนนอนอ่ะ
ตอนพ่อปัง
แล้วถ้าเกิดว่าเขาอึบกันอยู่ปังจะตีเขายังไงอะ
เลย ก็ตีทั้งคู่เลยแล้วปังเป็นลูกคนเดียวปังก็ได้ทั้งหมดดี
โอเคเอา
นี่มันขนาดคำว่าอึบยังใช้คำว่าอึบเลยอะ
มากเลย
ใช่เหมือนไหม ฉันเห็น
หนูก็โดนแกล้ง
ไม่ใช่ก็สกอตอะพูดประจำเลยอะ
กูเหรอ
สตีฟก็ได้
ก็มึงเหรอ
กู
ไอ้ก๊อตมึงอึบเหรอ
กูไม่เคยให้มันรู้เลยนะ
หมายถึงพี่สองคนไปอึบกันต่อหน้าน้องเหรอ
ไม่เคยทำครับ ปกติไปโรงแรมครับไม่เคยเข้าบ้าน
ก็โรงแรมอยู่กาลาดเขียวอ่ะ
โอ้โหชัดเลยมีสถานที่
น่าสนใจน่าสนใจ
สกอตกับสตีฟบางทีก็สลับคู่ด้วยอ่ะ
โอ้โห รู้เรื่อง
แต่พี่หวังว่าสักวันปังกับน้ำหอมจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
ไม่
จริงๆนะ
ปากเหม็นอะไม่คุยอ่ะ
ตอนแรกเป็นเพื่อนดีกันแล้วญาติดีกันแล้วแต่ว่าแต่ว่าหนูไม่เอาแล้วหนูไม่เอา
ใครเอาเองวะ
มีมีวีดด้วย
เถียงไปเถียงมาได้กัน
ปีดแล้ว
เออ
ไม่ไม่มีทางไม่มีทาง
อ๋อ ตอนแรกพี่ก็เป็นอย่างนี้แหละ ไม่มีทางไม่มีทางเรียบร้อย ตื่นมาอะไรวะเนี่ย
ป้าจะเอาตังค์มาเลยอ่ะ มันเสียเวลาของเด็กนะ
งานก็ไม่ทำแล้วจะเอาแต่ตังค์บิงซูคิดดีแล้วเหรอ
ก็เนี่ยงาน
เนี่ยแอบแอบเคี่ยวแล้ว
งานคือของเงิน
งานคือของเงิน น่าสนใจน่าสนใจแต่แอบเครียดนะเนี่ย
ฮะงานของเงินพาน้ำหอม
อย่าเข้ามาใกล้ๆปากเหม็น
ปังแต่รายได้ดีขนาดเนี้ย ปังก็ต้องมีอะไรมาแลกเปลี่ยนนิดนึง
จะเอาอะไรอ่ะ เอาสตีฟกับสกอตไปเลย
โอ้ย
แม่งไม่เอายาก
ทำไมให้ง่ายจัง
เอาไปใช้งานได้เต็มที่เลย พี่จอนด้วย
อ้าวลามมายันกูแล้วล่าสุด
จะเอาอะไรอ่ะ
พี่อยากให้ปังเชื่อฟังพี่มากกว่านี้ เอ้ยเรียกเรียกแม่สิลูก
เรียบร้อย
เอาสิ
ตังมาค่อยว่ากัน
ให้ว่าการแสดงว่าตังไปแล้วแสดงว่าไม่เรียก
โอ้ปากเหม็นอีกแล้วอ่ะ
บิงเขาน้ำหอมเนี่ย
เดี๋ยวข้าไปกดตังค์ก่อน เดี๋ยวก่อนน้ำหอม
นี่เองยอมเด็กขนาดนี้เลยเหรอวะ
น้ำหอม ไม่เอ็งคุยกันดิ
นั่นดิ คือ
เออ
พี่ยอมเด็กเกิน
เอ็งว่าน้ำน้าจะชอบปะวะ แต่ข้าว่ามันมีกลิ่นอะกลิ่นแบบ
ปังทำดี
รวยงานนี้
คุย
กลิ่นเหมือนน้า
รวย
หลอกตังค์มาเยอะปังหลอกตังค์มาเยอะ
หลอกเยอะ
ใช่ใช่มีความแบบ
ได้เลยสกอต
กลิ่นเหมือนน้านี่คืออะไร
ปังลุยหลอกตังค์มาเยอะ
กลิ่น คนแก่หรือเปล่า
กลิ่นคนแก่เหรอ
เขาคุยกันแต่ทำไมเขาเช้าติ้งวะ
ไอ้เหี้ยเขาบอกกินในปังเหมือนกี่คนแก่
เขาจะเดินไปคุยกันไกลๆทำไม
ก็ยังไม่ได้อาบน้ำอ่ะ
คือ
เดี๋ยวจะเอาตังค์มาเลี้ยงสกอต
เดี๋ยวสักวันก็ดีกันน้ำหอม
นะ สตีฟ ด้วย
ดีมากดีมาก
หลอกตังค์มาเยอะปังหลอกตังค์
เนี่ยงานนี้รวย
เดี๋ยวให้วันละสองร้อยเอาป่ะ
ให้เป็นเพย์เช็คเลย
เลยตายงานนี้
มันใช้ไงหมดวะน่ะ
เดิมเอ็งคิดว่าน้าจะชอบปะเขาจะได้น้าซ้อมเลยเหรอ
โอ้มันคุยอะไรกัน
เอ็งว่าน้าไม่ผ่านถูกปะ
สกอตสตีฟ
เขาคุยให้เรารู้อะดิ
ไม่แต่ข้าเอ็นดูนะข้าเอ็นดูอยู่นะปรึกษา
ทำตัวดีๆกับเขาแล้วขอตังค์เขามา
น้
เอาพฤติกรรมไปบอกน้าก่อนแต่ว่าถ้าน้ารู้ว่าเขาทำร้ายหนูนะน่าจะรับนะ
ขอตังค์ครับ
แต่เองจะเลี้ยงไหวเหรอวะเนี่ย
แป๊บนึงปัง
เข้าว่าเองเลี้ยงไม่ไหว
ต้องไปถามนะ
ต้องให้น้าเลี้ยงเลี้ยงด้วยนะแข้ง
สตีฟเขาบอกว่าแป๊บนึงอ่ะ
ข้ามข้ามข้ามไม่คือข้ามีตังค์เยอะมากๆ
ตีเลยเอาเลยเอาเลย
เลย
ไม่ใช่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 
เอาเอาแล้วควักทำไมเนี่ยโหย
คือให้ปิดปากเองเรื่องที่ข้าจะเลี้ยงลูกบุญธรรม
ป้าครับป้าครับเสียงมันดังอ่ะ
ก็คือให้ข้าไม่บอกนะว่าข้าแอบรับเด็กมาเลี้ยงอย่างเงี้ยนะ
ป้าป้าป้า
เองจะให้ข้ามีความลับเหรอ
ป้าจะโวยวายทำไมอ่ะ
แอบขายความลับให้น้าดีกว่า
แต่ข้าทับใจนะเว้ยไอช็อตเถียงที่โรงพักอะ
เออพี่ว่าการตลาดการตลาด
ขอบดาวสามสิบดวงครับสมพงษ์ขอบคุณมากครับ
อย่างน้อยเราต้อง
ทุกอย่างมีมูลค่าไว้น้องทุกอย่างมีมูลค่า
เห็นเนื้อข่าวนี้ต้องห้าแสนแล้ววะ
ถูก
ข้าจะรับ
นี่แปลว่าแฟนนะโกหกนะเนี่ยเรื่องใหญ่
จริงครับจริง
แพง
ถ่ายหลักฐานไว้ก่อนถ่ายรูปก่อนเลย
เอาอะไรสตีฟ
ดิสไปเลยน้ำหอม แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือแล้วเราพี่แรปเขาก็เอ็นดูไม่ใช่หรอ
แบบงานนี้รวยพี่จอนบอกเลยขาย
เอาปังก็เป็นลูกพี่แรปเหรอ
เรื่อยๆขายเรื่อยๆอ่ะ
ใครเป็นลูกไอ้แรป
โกหกยาว ประเด็นคือไม่ใช่แค่แฟนนะคนเดียวนะ
จริงเหรอ
ทั้งสภารวมหัวกันแหละหลอกนะ
เดี๋ยวให้ปังไปอยู่กับเขาไว้แล้วเดี๋ยวเราแอบถ่ายรูปเรื่อยๆแล้วส่งให้นะ
สตีฟยังไม่เลิกที่สายแอบถ่ายอีกเหรอ
เฮ้ยเอาหนาปังชื่อกันหากิน
ใช่เหรอ
ไม่จะเทือหรอกนะเขารวย
เครียดเลยว่ะขนาดกับป้าแท้ๆยัง
อะไรอ่ะ
แล้วถ้าข้ารับเป็นแม่ไม่ใช่แม่แท้ๆนี่ข้าข้าจะไม่โดนหนัก
เสียงดังอีกอ่ะ
นี่ดูดูนะนี่อันนั้นยังแบบว่าสายมือหน้าสายมือเลยอยู่นั่นแหละ
สวัสดีไปไหมละเริง
เอ็งว่าไง เอ็งคัดค้านเหรอ ไอ้น้ำหอมคัดค้าน
ใครอ่ะ
ไอ้บู
อันนี้ใครปะเนี่ยข้างหลังอะ
เอ็งคัดค้านเหรอ
น่าจะปัง
ไม่ใช่ข้างหลังนะ
เออกูส่ง จี พี เอส ไปอ่ะ
ดื้อเกินเลยเหรอ
ปัง
บัง
เอาดิครับ
ใครอ่ะ
เรามีเรามีงานใหม่แล้วบัง
ใครอ่ะ
งานนี้มีแต่รวยบอกไว้เลย
ไม่รู้
คนนี้ใครอ่ะ
น่าจะบังแต่น่าจะเป็นบังเหมยอยู่
เอาไม่จริงอ่ะถ้าเป็นพี่บังต้องพูดแล้วลองดู
ใช่
โอ้ยโอ้ยตายทีเดียวตายเลยเฮีย
เอา
เฮ้ยแบะซะแล้วปิวขึ้นมาอยู่ข้างบนเลยอ่ะ
เกิดอะไร
ตีเขาทำไมเนี่ยปัง
เขาเข้ามาแล้วสะดุดประตูหัวฟาดพื้นเนี่ยกำลัง
อ๋อโอเคค่ะโอเคอันนี้ก็เสียใจนะ เฮ้ยเดี๋ยวข้าไปกดตังค์ให้ปังก่อน เพราะข้าสัญญาเด็กไว้แล้ว
น้ำหอมคอตก
เหี้ย ดิ้นแม่งดิ้นเหี้ย
สักหัวเซเลยเมื่อกี้
เออดังแปะเลย
พี่บังหรือเปล่า
โอเคเดี๋ยวอาให้ตังค์เอง
พี่บัง
ทำไมไม่ถาม
เอาก็ถาม
ตังกระเป๋าอะไร
โอ้โห
ตังกระเป๋าอะไร
เจ็ดเก้าหกครับ
ตอนนี้นะมีอยู่สองพัน
เอาล้านหนึ่งเอามาล้านหนึ่ง
ต้องต้องขอบิงซูแล้วล่ะ
เฮ้ยขอบคุณครับ
บิงซูให้เท่าไหร่ต้องให้น้ำหอมเท่านั้น
หูยเย็ดเค
น้องจะมาขอทำไม ฉันแค่อยาก
มันถูกใจอะไรลิงวะเนี่ย
เอาไว้พกไว้เฉยๆไม่ได้
หูยเย็ดเป็ด
น่ารักจะตายไม่ชอบหรือไง
ดื้อ
สกอตได้ตังค์แล้วไปแล้ว
เอาไปแล้วเหรอ
พี่บัง
ปัง
ขอตังค์หน่อย
ขอเกิดหน่อย
เอออันนี้ก็เกิดเลยอ่ะ
แลนเขียวแลนเขียวแลนเขียว
มาปังเกิน
ไป
แต่แต่แต่เมื่อกี้ช็อตตีหัวบังเอาจัดเลยทีเดียวไอ้เหี้ยฟิวซะ
งงเลย
บังกำลังจะพูดเลยชิบหาย
อ่ะก็ไม่รู้อ่ะก็นึกว่าใครอ่ะ
ไปไหนกันวะ
นั่นน่ะสิเขาเลยหรือเปล่า นะ
ก็ลุงแบ็ค
แล้วนั่นไปไหนอ่ะไม่อยู่แลนนี้เหรอ
ได้
เออ
เขาไม่อยู่แลนนี้เหรอนู่นอ่ะ
ลุงก็แค่เปลี่ยนทรงผม
เออไปไหน